เอ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะสิ่งที่มัน มีค่าในกีตาร์ตัวนั้นมันคือโน้ตฮาวของเรา ถูกป่ะในการที่เราทำมันขึ้นมาแล้วดีแล้วจนแกชอบเนี่ยถ้างั้นเอาโน้ตฮาวแลกกันดีกว่า
กูรู
ผมอยากทำเพราะมันได้มันคือเรียกว่ามันให้มันคนมันให้ความรู้คนน่ะแล้วเราก็จะเชียร์ให้คนเนี่ยทำของให้พัง เพราะว่า
เราจะได้มาซ่อม
จะได้มาส่งกันเหรอ
ไม่ใช่เนี่ย
ไม่
พี่แอดคาราบาว produce ให้ผมเนี่ยรวมเขียนเพลงให้ด้วยผมเสียไป 1,500 บาท
โอ้
โอ้
ไม่ได้ขิงนะไม่ได้ขิง
ลูก ได้เข้าไป
อันนี้หมายถึงว่าถ้าพูดมูลค่าเงินนะ
เย้ สวัสดีชาว BMAXZ ทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณกำลังรับชมอยู่ในรายการ BMAXZ Talk สวัสดีค่ะปัญญาฮาโตบิโตะค่ะ
สวัสดีค่ะพายวิงค่ะและวันนี้นะคะเราอยู่กับพี่ PAPABENZ ค่ะ
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเบนครับ จะได้กลืนจะได้กลืน
วันนี้มาแบบสีแดงแดงฤทธิ์
สีแดง
แรงฤทธิ์เลยมากับบทเพลงที่มีชื่อว่า
เลยเออ
คนฝันใหญ่ครับผม
คนฝันใหญ่
ฝ่าฟันกันไป นี่แหละชีวิต มันมีคันรองของมัน ขอเพียงมีแค่ใจฝัน เล็กใหญ่นั้น ขึ้นต่อศรัทธาของคุณ
อยากรู้ที่ไปที่มาของชื่อเพลงก่อน
อืม
ก็มันก็คือเกี่ยวกับเรื่องราวในเพลงนั่นแหละก็คือเป็นเรื่องของคนที่มีฝั
อืม
นที่ใหญ่หรือว่าทุกคนจะมีฝันหมดแหละแต่ว่า ในความฝันที่ใหญ่นั้นนะมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่า เป็นความฝันใหญ่ที่ลูกเดียวอาจจะ
อืม
ค่อยๆเก็บให้มันใหญ่ขึ้นลักษณะนี้ครับ
ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อย
ใช่ค่อยๆ enjoy กับการที่มีความฝันทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยจนใหญ่
สะสมมาจนแบบเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่ต่อไป
ใช่ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ๆแล้ว inspire ในการแต่งเพลงนี่
อืม
อือฮึ
มาจากตัวพี่เบนเองเลยหรือเปล่า
จริงๆเพลงเนี้ยพี่แอ๊ดเป็นคนเขียนเป็นคาราบาวเป็น
อ่า
พี่แอดคาราบาว
คนเขียนเป็นคนเขียนแกเป็นคนโปรดิวเซอร์อัลบั้มนี้ทั้งหมด
แต่ว่าพี่เบนเป็นคนจัดการเรื่องลายดนตรี
ใช่ก็คือแกก็จะเขียนเนื้อมาแล้วก็ทำนอง มาแล้วเราก็ผมก็มาเกลาแล้วก็เอามาเปลี่ยน จนทำดนตรีอะไรพวกนี้ครับ
อืมแล้วบรรยากาศในการอัดเสียงคือไปอัด
จริง
อือฮึ
ในสตูกับ พี่ๆในวงการอย่างนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับแกก็เป็นโปรดิวเซอร์แกก็จะนั่งคุม นั่งคุม
อืม
ก็อย่างนี้ตรงนี้อย่างนี้อยาก โปรดิวเซอร์นะลักษณะ
อืม
สำหรับเพลงนี้เรียกว่าเป็นแนวดนตรีอะไรคะ
อ่า จริงๆก็คือเพื่อชีวิตนั่นแหละฮะแต่ว่าคือจะใส่มันจะมีความเป็นบลูส์ที่ผมเป็นอยู่เพราะว่า
อืม
อืม
ใน ถ้าคนรู้จักผมก็รู้จักในสไตล์บลูส์เพราะว่าทำคอนเทนต์หรือว่าเล่นดนตรีแบบนี้มาตลอด
อ่าฮะ อ่ามันจะดูเหมือนแบบว่ามีความแจ๊สแจ๊สด้วยไหมคะแบบว่าเออดนตรี
ใช่มีความเป็นบลูส์แจ๊สมีความเป็นกีตาร์มีความกีตาร์เยอะ
อืม เพราะว่าตอน
มือกีตาร์จะชอบ
ฟังรู้สึกว่าฟังสบายมากเลยอะเพื่อชีวิตมันอาจจะเป็นดนตรีหนัก
ครับ ใช่ใช่หนัก
แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าแบบ
อืม
อ่า
เฮ้ยฟังได้เรื่อยๆฟังเพลิน
ใช่
จริงๆคือถ้าเปลี่ยนเนื้อเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
แสดง
ๆเอ
ก็คือเป็นเพลงสากลเพลง
อ
อ่าใช่
หนึ่งเลยแบบ feel
จริง
แต่ว่า
โอ้พูดมาขนาดนี้แล้ว
ร้องสักท่อนได้ไหมคะ
อยากฟังสักท่อนหนึ่งเดี๋ยวเราเสก
ได้ครับ
ใส่กีตาร์
กีตาร์กันมานะคะ
ในสาม
ทำท่ารอเลยฮะ
สองหนึ่ง
เฮ้
โอ
เฮ้ย
ย
มาได้ไงเนี่ยโอ้โห
้
มาได้ไงเนี่ยเออ
ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะอุ๊ย
โอ้โหเหนือธรรมชาติ
ตื่นเต้นทุกเทปเลย
ธรรมชาติสุด
ไม่ใช่ความจริงนะเนี่ย ฉันมันคนฝันใหญ่ แม้ฉากสุดท้ายได้ก้อนเล็กๆก็พอ เก็บตุนเอาไว้แล้วไปต่อ ไม่นานหรอกเนาะ กลายเป็นกองพะเนิน
ๆโอ้โห
โอ้ เราเก็บกีตาร์ก่อนไหม
จริง
เดี๋ยวว่าคุณมีเรื่องจะคุยอีกเยอะมากเลย
ก็ โอเคค่ะสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ว้าว
โอ้
หายไปแล้ว
นี่
อัศจรรย์ใจ
อย่าย้ายไปที่บ้านเสกของหายหมดเนี่ย
ใช่เตรียมจะไปเสกกีตาร์ในร้านพี่ให้หายหมดแล้ว
นะ
เออ
เรียกง่ายๆว่าโจร
ดนตรีอันนี้เริ่มจากลายกีตาร์โปร่งก่อนเลยหรือเปล่าคะในการทำเพลงนี้
อ่า อ่า
แบบในเรื่องของทำนองดนตรี
จริงๆเพลงมันไม่ใช่กีตาร์โปร่งแต่ว่าเนี่ยเราเล่นพิเศษให้เป็นกีตาร์โปร่ง
อืม
อืม
อ๋อ
อุ้ยแต่พอเป็นกีตาร์โปร่งเรารู้สึกถึง
อุ๊ย จริง
ใช่
ความแบบบลูส์
เพราะว่าเราแต่ว่าผมพยายามดีดให้เบาให้สาวๆชอบ
มากมาก
อ่าสาวๆกรี๊ดละสาวๆกรี๊ด
ผมมือกลองสาวๆชอบ ผมจะ ดีดเบาๆนุ่มนวล
อ่า
เมื่อกี้เห็นภาพอยู่ในบาร์แจ๊สเลย
โอ
บาแจ๊ส
้
ค่อยๆไป
ใช่แต่ feel เหมือนออกแบบว่าเพลงพวกสไตล์คันทรีหน่อยๆด้วยพอเป็น
เพลงบล
ใช่
กีตาร์
ู
ใช่
โปร่ง
ส์เออ
ใช่มี
แบบรู้สึกอีก
ทำ
คุสติก
มุม
ทำไมพี่เบนถึงชอบเพลงบลูส์หรือว่าเพลงแบบแนวนี้
อ่า เพลงบลูส์เหรอเพลงคือเพลงบลูส์มันเป็นเพลงที่เล่นแล้วคนจำหมายถึงว่าเพลงบลูส์เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นเพลงที่คนฟังบลูส์เขาจะไม่ค่อยสนใจเพลงสักเท่าไหร่
อืม อืม
หมายถึงว่าเขาสนใจแหละเพลงแต่ว่าเขาจะสนใจคนที่เล่นหรือ perform มากกว่าเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่า improvise อะมันจะมี
อ่า
improvise เป็นหลักฉะนั้นมันตัวตนของคนมันจะออกเวลา perform มันจะออกเยอะ แล้วเราก็อีกที่สำคัญคือมันได้
อืม
improvise มันก็ได้ปลดปล่อย จริงๆมันเหมือนการแต่งเพลงเร่งด่วนอะ
อ่
อืม
มันจะไม่เหมือน
า
cover ซะทีเดียว cover คือเราต้องทำเหมือนทุกครั้งใช่ไหมแต่ว่าเล่นบลูเนี่ยมันจะไม่ใช่มันจะเหมือนกับเหมือนแต่งเพลงตลอดอ่ะ
อืม
อ
แต่ว่ามันอาจืจะมีโครงอะไรที่มันเป็นโครงเป็น
ม
tradition ของเขาดั้งเดิมของเขาอยู่แล้วก็
เออ
มันใส่ได้อะไรเงี้ยครับ
เหมือนปล่อยใจเพลินๆไปกับดนตร
ไปเรื่อยแต่
ใช่
ี
ว่าไปเรื่อยแบบที่มีฟอร์ม
อ่
มีฟอร์มอยู่ใช่
มีโครงไว้อยู่อ่า
า
ก็คือเล่นหลุดเล่นจำไม่ได้ก็ไม่มีใครรู้อะไรประมาณนี้
เนียน
เนียนเนียนไป
เราไม่ได้เล่นหลุดเรา
เนียนเนียนไป
เราฮึมฮัมไป
พอหลุดก็ทำท่า
improvisation เรา improvise เฉยๆ
เอาอินโฟไว้มาอะไร
มาถึงขนาดนี้เราอยากรู้เส้นทางนักดนตรีของพี่เบนว่า
อ่าฮะ
จริง
เป็นมายังไงคะ
ก็ ตั้งแต่เด็กฮะเล่นดนตรีตั้งแต่14แล้วเราก็เป็นคนเป็นเด็กที่เรียนหนังสือไม่ค่อยได้
อืม
เพราะว่าอาจจะแบบเขาเรียกว่าเป็นย้ำคิดย้ำทำอ่ะ นึกออกไหมย้ำคิดย้ำทำอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนไม่ได้เสร็จปุ๊บเราก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่มากนะหมายถึงว่าเราก็ใช้ชีวิตได้นั่นแหละแต่ว่า
อืม
พอเราเล่นดนตรีปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าเรา มันมีมันมีมันเป็น way ที่เวลาเราทำแล้วคนชอบอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเอาจริงๆเด็กอ่ะใช่ไหม
อ
อืม
เอ้ยมันืทำแล้วคนชอบอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ม
ถ้าเราทำอย่างอื่นแล้วคนมันไม่ได้มี react แบบเนี้ยเอาง่ายๆพอเราเล่นดนตรีแล้วมันมี
อ่า
react เอ้ยดีว่ะแล้วเราก็มันเหมือนทำให้เราอยากจะเล่นมันไปเรื่อยๆเพราะว่าเออใช่ใช่เพราะเหมือนว่า
สามารถขึ้นนะ
มันเรามีคุณค่าเวลาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้กำลัง
อืม
สภาพแวดล้อมใช่สภาพแวดล้อมมันบีบมาอย่างเงี้ยมันก็เลยเนี่ยดำเนินมาตลอดเล่นดนตรีเป็นหลัก
ใจมาอืม
แล้วก็ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีเรื่องของการพี่ได้สอนได้อะไรเงี้ยก็คนที่เขาชอบคนก็มาดูก็พี่สอนไหมอะไรเงี้ยแล้วก็สอนดนตรีด้วยพอเราเล่นกีตาร์ไปบ่อยๆเราอยู่กีตาร์มันเป็น10 ปีเงี้ย เราก็ซ่อมได้มันมีอะไรนะมันจะเกิดอะไรเสียอยู่แล้วแหละใช่ไหมระหว่างที่เราเล่นดนตรีแล้วก็พอทำได้เสร็จปุ๊บก็อ่ะ
อืม
ทำให้พี่ให้เพื่อนให้น้องก่อนแล้วสักพักก็บอกกันปากต่อปากอ่ะก็กลายเป็น ก็เลยเปิดร้าน
ว้า
ดนตรีด้วยก็คือเปิดร้านซ่อม
ว
แล้วก็ทำกีตาร์อะไรพวกเนี้ยซ่อมกีตาร์ด้วยอะไรด้วย
ก่อนหน้านี้คือเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่ใช่รู้ตัวเอง
ทั้งดนตรีทั้งกีตาร์
ใช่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 
อ๋อแล้วก็มีกีตาร์เพื่อนๆที่แบบโอ๊ยลองมือ
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆก็คือหลักการผมจะใช้อย่างเงี้ยดำเนินชีวิตก็คือพอเวลาเราอยาก สมมติว่าตอนอย่างพูดถึงกีตาร์เนี่ยเวลากีตาร์เราเสีย
อืม
เราก็เอาไปให้ช่างทำถูกป่ะ
อืม
ทีนี้เราก็เอาช่างเป็นเพื่อนไง
อื
<laughs> บอกว่า
มเออครูพักรักจำซะเลยอย่างนี้เห
อ๋อ
มันก็เหมือนกับว่า
รอ
แอบนั่งดู
เราก็ได้ ไปอยู่กับเขาก็เหมือนเจอพี่แอดได้แหละ
อืม อืมอืม
ถามว่าก็ให้แกช่วย ช่วยสอนเขียนเพลงก็คือเอาเราไปอยู่ <laughs> นั่นแหละแล้วก็เลยกลายเป็นก็เลยไปเขียนเพลงได้อะไรเงี้ย
อ่
อย่างเงี้ยนะฮะใช่
พี่แอด
า
ก็คือ
ปุ๊บคือเริ่มเลย
พี่แอนขึ้นเลยพี่แอนเริ่มเลย
อ่า
คลังจัด
ใช่ก็เหมือนกันเราเล่นดนตรีเหมือนกันเราก็ไม่รู้หรอกแต่แค่ว่าเราก็ไป
ก็คือ
ไปเอาตัวเราไปอยู่กับ ก๊วนนักดนตรีอย่างมันมี
อื
อ่
อย่างตอนเด็กเนี่ยมัน
ม
า
ก็มีพ่อเพื่อนเขาเป็นนักดนตรี
อืมอืม
เราก็ไปอยู่ไปบ้านเขา เลิกเรียนก็ไปสุมหัวอะไรอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืม
เลย
เพื่อที่จะเราจะได้เป็นสิ่งนั้นอะไรเงี้ย
อืม อ่า แล้วอยากรู้ว่าไปแบบทำความรู้จักหรือติดต่อแบบขอพี่แอดแบบ
ไปเจอกันได้ยังไงดีกว่า
วันทำเพลงเออ
มันมาจากมันเป็นคอนเทนต์อะคือผมมี ในชื่อ PAPABENZ น่ะลองหาได้มันก็มีคอนเทนต์ทุกอย่างแหละ
อืม
อย่าง
มี vlog ด้วยหนูเห็นนะ
สอน ถูกทำทุกอย่าง
มีพอดแคสต์
ทำทุกอย่างเลยพอดแคสต์อะไร <laughs> มีหมดแหละก็คือทำไปแล้วก็แต่ว่าเนื้อหาก็คือดนตรีนั่นแหละ
อ่
อืม
เกี่ยวกับรู้แล้วก็พอเรารู้อะไรเราก็แชร์
า
ใช่ไหมหรือว่า trick ทำกีตาร์ trick ร้องเพลง trick เล่นกีตาร์อะไรทุกอย่างอ่ะหรือว่าเราไปเล่นที่ไหนเราก็ทุกอย่างที่เป็นไลฟ์สไตล์เราอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
พี่แอดก็มาเห็นเขาก็ทักมาก่อน
อืม
ทักมาในเพจทีนี้มันก็เวลาคนมันทักมีคนดังมาทักมันจะขึ้นผู้ติดตาม
อ๋อเยอะๆ
1 ล้าน
อ๋อ
อ่า
คนอะไรเงี้ยมันจะขึ้นเด้งมาก่อนไอเราก็เอ๊ะ
อ่า
อะไรวะคือตอนนั้นแกเล่นไอ้ธรรมะจุงควาย
อืม
เสร็จปุ๊บไอ้เราก็คิด เขาพิมพ์บอกว่าผมสนใจกีตาร์ ผมทำกีตาร์ขายนี่ไงแล้วก็ผมแอดคาราบาวครับ ผมก็เอ๊ะแอดคาราบาวผมก็เลยคิดเพราะในซอยอ่ะมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งมันเป็นร้านขายอาหารอีสาน
อืม
เป็นร้านลาบคาราบาวแต่ผมจำชื่อร้านไม่ได้แต่ว่า
อ๋อก็เลยคิดว่าเป็นร้าน
คน แล้วก็คนทำเนี่ยเขาแต่งตัวเป็นแอดคาราบาว
อ๋อ
นึกออกป่ะผมคิดว่าสงสัยไอ้ร้านนั้นแน่เลยว่ะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยใช่ไหมไอ้ร้านนั้นแน่เลยแบบว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านก็ผมว่าคือว่าขับมาผ่านเห็น มันจะลองอุดหนุนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋
เราก็คิดว่าอย่างนั้น
อืม
อ
เสร็จแล้วก็แลกไลน์กันก็โทรเขาก็โทรคุยกันแล้วโทรเอ๊ะเสียงเหมือนวะเดี๋ยวนี้ก็เขาทำเหมือนนะเขาทุกอย่างใช่ไหม
AI หรือเปล่าไม่ใช่
ใช่ไหมเหมือนแกก็เหมือนแค่ก็พี่โชว์อะไรเงี้ย
อ๋
อ่
เราก็เลยคิดอะไร
อ
า
เงี้ยเสร็จพออีกวันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้น แกก็มาแล้วก็เห็นรถ เฮ้ยรถมีตาอย่างงี้ไว้คาราบาว
<laughs> เริ่มไม่ใช่ละ
เอ๊ะ เฮ้ยเหมือนกระทั่งรถเลยเหรอวะ
เหมือน
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้ก๊อปปี้โชว์เขาลงทุนนะ
จริงอ่ะ
อะไรเงี้ยเหมือนกระทั่งรถเลยเหรอวะก็ลงมาเสร็จก็ยังงงๆอยู่ก็เริ่มเหมือนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนขึ้นเรื่อยๆเหมือนขึ้นเรื่อยๆจนชัวร์เลยก็คือคุยกันเรื่องดนตรีก็เลยอ๋อใช่แล้วแหละไม่ใช่ก๊อปปี้แล้วแหละ
อืม
นั่นแหละ
ยังอึ้งที่รถมาจอดหน้าบ้านแล้วพี่ยัง
ยังยัง
ใช่
คิดว่าเป็นก๊อปปี้โชว์อยู่
ใช่ยังไม่เชื่อ
ใช่แล้วตอนนั้นผมก็มีกีตาร์อีกตัวหนึ่งคือเราก็จะ
อ่า
modify คือถ้าเกิดว่าถ้าเป็นทางการแพทย์ก็คือเป็นเหมือนอาจารย์ใหญ่เป็น body แล้วเราก็ยำไอ้เนี่ยเละเทะเลยแต่ว่ามันเล่นได้นะคือสภาพมัน
อื ม
อ่า
แบบมันเอาไว้ลองของอ่ะเอาไว้ลองของมั่วๆซั่วๆอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วแกก็ดันเห็นแล้วแกก็ดันชอบ จะขอซื้อแต่กีตาร์นั้นไม่ได้ไว้ขายหรอกแต่ว่าเราอ่ะซื้อมา1,500ใช่ไหมทีนี้
อืม
เราก็คิดว่า ขายมันคงไม่ได้กี่ตังค์อะถูก
อืม
เดี๋ยวมันคงไม่ได้กี่พันอะแต่ได้กำไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะสิ่งที่มัน มีค่าในกีตาร์ตัวนั้นมันคือโน้ตฮาวของเรา
อื
ถูกป่ะในการที่เรา
อืม
ม
ทำมันขึ้นมาแล้วดีแล้วจนแกชอบเนี่ยถ้างั้นเอาโน้ตฮาวแลกกันดีกว่า
อ
เอาความรู้แลกกันดีกว่า
ืม
ก็เลยขอแกนี่
ให้แบบว่าสอนแต่งเพลงแล้วพี่ก็ให้กีตาร์ตัวนี้ไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่แลกกัน
ว้า
ใช่ก็เลย
อืม
ว
คุ้มมาก
โอ้
ก็
<laughs> คุ้มมาก
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอะ
จริง
ถ้าแบบว่าไป search ค่าแบบคอร์สสอนแต่งเพลงในอินเทอร์เน็ตอะก็คือ
เออเออ ใช่ใช่เอาเป็นว่าพี่แอดคาราบาว produce ให้ผมเนี่ยรวมเขียนเพลงให้ด้วยผมเสียไป1,500 บาท
โอ้
โอ้
ไม่ได้ขิงนะไม่ได้ขิง
รวมถึง ได้เข้าไป
<laughs> อันนี้หมายถึงว่าถ้าพูดมูลค่า
อ่า
อ่
เงินนะ
อ่าแต่ว่าเราประสบการณ์ความรู้มันเทียบเป็น
า จริงคุ้มค่า
โอ้
มูลค่าไม่ได้อืม
มันเทียบไม่ได้ฮะเทียบไม่ได้เลย
อืม นั้นถามตอนร่วมงานกับพี่แอดเป็นไงบ้างคะความรู้สึกแบบว่าได้ทำงานด้วยกัน
อืม อืม คือผมมาเป็นคน เราสอนด้วยใช่ไหมอย่างที่บอกก็คือแกเป็นคนที่สอนดีไอ้คำว่าสอนดีของผมเนี่ยมันหมายถึงว่า
อืม
คือคนเราเนี่ยมันเวลาสมมติเราสอนนักเรียนเราเนี่ยใช่ไหมมันก็คือเราจะให้เขากล้าถูกป่ะ
อ่า
อืม
ร้องเพลงหรือเล่นคือต้องคือคุณต้องกล้าเล่นกล้าอะไรเงี้ยทีนี้มนุษย์เราอ่ะ มันไม่กล้าเพราะว่ามันมีประสบการณ์แย่ๆกับสิ่งนั้นสมมติเรากลัวหมา
อืมอืม
แล้วกลัวน้อง
อืม
อืม
หมาเนี่ยไปถึงเนี่ย โดนเคยโดนกัดไง
อ่ามีกำแพงมาแล้ว
นึกออกป่ะ ใช่มีกำแพงฉะนั้นเนี่ยวิธีที่สอนที่ดีที่สุดอ่ะ คือการ ชมเยินยอ เพื่ออะไรเพื่อจะสร้าง
อืม
ประสบการณ์ที่ดีให้กับเขาแต่ก็ไม่ได้ชมมั่วซั่ว
อืม อ่าฮะ
หมายถึงว่าอันนี้ดีเฮ้ยเออเนี่ยแต่อันไหนไม่ดีเงียบๆไม่มี react อะไรประมาณเนี้ยแกก็จะใช้วิธีการสอนเหมือนกับที่ผมสอนกันก็เลยว่าเฮ้ย ดีจังเลยมันเหมือนเราเจอตัวเองในอีก way หนึ่งอะนึกออกว่าเอออะไรเงี้ยมันเหมือนเจอตัวเองในอีก
อื ม
way หนึ่ง
อื
ดีจัง
มันก็เลยเหมือนกับเรียนรู้กันไว
ม อ่าแล้วได้มาร่วมงานกัน
ใช่
ทำอัลบั้ม
ใช่ครับ
อ่าใช่ซึ่งจะไป
ทั้งหมด
อ่า
อยู่ในอันนี้เป็นอัลบั้มของตัวพี่เบนเองหรือว่าจะไปอยู่ใน
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อัลบั้มของ ตัวพี่แอด
อ่ะไม่ครับก็คือเป็นอัลบั้มเลย 10เพลงเลย
ของพี่เบนซ์เลย
อ่า
ใช่ครับ
PAPABENZ
มีทั้งแบบว่าแต่งเองด้วย
มีแต่งมีเขียนเองเพียวๆสองเพลงครับ
อ่า
อ่าแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพลง
พี่แอดแต่ง
ใช่
ที่พี่แอดเขา
ก็
ให้
แต่งให้
จะมีแต่งร่วมกันเพลงหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็คือแกเป็นคนเขียนเนื้อทั้งหมดครับ
อ่า
เราได้ไปอ่านมาเจอว่าพี่เบนได้ไปเล่นเปิดให้
อือฮึ ออกคาราบาว40ปีใช่
อ่า 40ปี
เป็นยังไงบ้าง
ก็
เออ
จำได้ว่าอ่ะที่นั่นก็เราเคยไปดูเอริกแคลปตันเล่น
อืมอืม
บนเวทีนั้นนะเราก็รู้สึกเฮ้ยเฮ้ยยืนเวทีเดียวกันเว้ย
เออ
เอริกแคลปตัน
<laughs> ในเอริกแคลปตันเคยนานเคยไปดูนานละนานละนานละเอริกแคลปตันอะไรเงี้ยเราก็ไปดู
อ๋อ
ก็ดีอะฮะก็เหมือนกับว่ามันก็เราก็ได้เรียนรู้ว่าเขาทำอะไรกัน
อ่า
หมายถึงว่าบนเวทีใหญ่เงี้ยคอนเสิร์ตใหญ่เขาทำอะไรกันเขาจะมีอะไรต่ออะไรเราก็ไม่เคยหรอกเราก็เล่นแต่ใน
อืม
ใหญ่ที่สุดเราเล่นมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่านั้นอ่ะงานใหญ่เราก็เคยเล่นแหละ
อืม
อืม
แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มี
แสงสีเสียงใช่ไหม
ทีมอะไรที่มันแบบปั๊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 บอะไรขนาดนั้นแล้วก็ดูเออก็ดีได้เรียนรู้
อ่า
ได้เรียนรู้อะไรต่างๆครับ
ตื่นเต้นไหมคะตอนนั้น
อืม
<laughs> คนน่าจะแบบเยอะมาก
เยอะบ้าง
เยอะก็ตื่นเต้นอะตื่นเต้นแต่ว่าเราผมชอบอะไรที่มันตื่นเต้นไงมันก็เลยไม่รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วกลัวแบบสนุกมัน
อืม
อ่
มัน
ว่าได้ประสบการ
รู้สึกมัน
าเป็น
ณ์
รู้สึกมัน
ประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งในชีวิตเลยอ่าแล้ว10เพลงนี่ในอัลบั้มนี้มีถึง10เพลงด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
อัน
เลย
ใช่ครับ
นี้เป็นเพลงแรก
อ่า
ใช่ครับ
แต่ว่าจะค่อยๆทยอยปล่อยออกมา
ใช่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 
เร็วๆนี้ไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวเดือนเดี๋ยววันที่11เดือนหน้าจะปล่อยเพลงที่สองออก
อ่า
ก็คือทำรอไว้หมดแล้วหมดแล้ว
ทำไว้แล้วฮะทำไว้หมดแล้วเสร็จอัลบั้ม
ทำรอไว้หมด
อ๋อ
แล้วใช่ใช่
แล้ว
ในอนาคตจะมี MV ไหมคะที่แบบเป็นเพราะว่ารอบเนี้ยเป็นแบบ MV แต่ว่าเป็น live session
เข้าใจก็
อืม
ใช่ไหม
หานางเอกอยู่ฮะเอา
เอ้
เอ้
ยจ้างได้สาธุ
ย รับค่ะเปิดรับค่ะ
อ่า
เดี๋ยวบอกว่าเอาไอ้นี่ การ์ดแปะให้ส่งการ์ดแปะ
เออ เรซูเม่ยื่นเรซูเม่
เรซูเม่
คือ
แล้ว
ยื่น
ผมจะเลือกนางเอกไอ้นี่ไงซีเรียสไงเลยทำ MV ไม่ได้
อ๋
อ่าครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆ
อ
ใช่
หากันไป
อ่า
แล้วทั้ง10เพลงนี้เป็นแนวเพลงแบบเพื่อชีวิตแจ๊สหรืออะไร
รู้
spoil ให้หน่อยได้ไหมคะ
อืมจริงๆมัน มันจะค่อยๆเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดีกว่า
อ่
เอาเป็นว่าเพลง
อืม
า
คนสันใหญ่เนี่ยถ้าทางดนตรีก็คือ soft สุดละ
โอ้
อื
soft สุดละเพลงต่อไปก็คือจะบู๊เลย
ม
เดือดเลยบูท
เดือดเดือด
มีความแบบร็อกเพิ่มอะไร
เลย
อ่า
อย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่มีความเป็น rockabilly rock and roll ในยุคเก่าอะไรเงี้ยฮะ
เอาอู้
แล้วก็
อืม
word ก็อย่างเนื้อที่แกเขียนเนี่ยมันอาจจะเป็นครั้งแรกของแกด้วยคือบลูส์มันจะมี tradition ของมันก็คือเนื้อมันจะเป็น AAB
อืมเอาใช่ A B A B
AAB ก็คือเนื้อก็คือเนื้อเดิมแล้วซ้ำเนื้อเดิมอีกทีนึงแล้วก็เป็นเนื้อใหม่แล้วมันจะเป็น
อืม
ชุดชุด มันจะเป็นเนื้อแบบบลูส์เลย
จะไม่เหมือนแบบเพลงฮุกทั่วไปที่ไอยเพลง
อ่าใช่
วนฮุกใหม่
ฮุก
เพลง
<laughs> เพลงป๊อปทั่วไปที่เป็น
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อืม verse pre hook ใช่ไหม
เหมือน คนสันใหญ่เนี่ยยังเป็นลักษณะมี hook ก็คือเข้าร้องมามี
อ่า
hook มีโซโล่กลับไป hook แล้วก็จบ
อ่า
แต่ว่าเพลงต่อไปเนี่ยเพลงหน้าเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นเป็นบลูส์เป็นเขาเรียกว่า tradition blue
ก็คือเป็นบลูจ๋าเลย อ่า
form แต่ว่าเนื้อ เขียนเนี่ย <laughs> จะเป็นแบบเพื่อชีวิต
อ่
อ้าว
อันเนี้ยน่าสนใจ
า
มีความผสมกัน
ใช่ใช่แล้วเนื้อหาก็จะเป็นเกี่ยวกับผมเลย ถ้าใคร
ว้าว
อืม
อยากรู้ว่าผมอะไรบ้างก็จะฟังเพลงนั้น
จะเป็นเพลงเศร้าหรือเปล่าเพราะว่าบลูส์จะชอบแบบเป็นเพลง
อ่า อ๋อไม่เศร้าฮะ ไม่เศร้า ส่วนใหญ่มันจะเศร้ามันคือมันพูดคือมันอาจจะเศร้าถ้าเกิดเราอ่านเนื้อแต่ถ้าเราฟังแล้วมันไม่เศร้าคือดูมันเหมือนกับว่าเอาเรื่องเศร้าๆมาพูดให้ตลก
อ่า เออ
อ่า
เออ
นึกออกว่าเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดา
อื
อืม
ม
เราไม่ได้แสดงออกได้โอ้โหเศร้าเหลือเกินจะต้องซึมเศร้าอะไรไม่ใช่แบบนั้น
ก็
เหมือนแบบ
คือมันเป็นความจริง
เป็นเรื่องชีถ่ายทอดชีวิตเฉย
ใช่ใช่ชีวิต
ให้กำลังใจด้วยไหมคะแบบว่าเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตแล้วก็เติบโต
ๆเราก็พยายามแบบขุดให้พี่เขา
ใช่ใช่
เออ
spoil
ใช่
<laughs> พยายามแบบขุดให้ spoil อยู่
ใช่
ถ้ามีทั้งอัลบั้มมาสัมภาษณ์ที่นี่ได้นะคะ
ได้เออ เอ
ได้ครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าแบบเพลงที่
อ
ได้
ผสมผสานระหว่างบลูส์กับเพื่อชีวิตของ
ได้ อืม
เพราะว่าบลูส์แบบค่อนข้างที่จะเป็นเพลงของคนแบบ
อืม
ใช่ใช่ใช่ฟังมันจะฟังฝรั่งจัดเลย
ต่างประเทศใช่ไหมคนอยู่ ฝั่งนู้นอะแต่ว่า
อาจจะยังไม่มี
ใช่ใช่
แบบเพื่อชีวิตมันเป็นเพื่อชีวิตไทย
ในไทยมาก
ใช่ใช่
เอ๊ะ ยังไง
จริง
ใช่
โอ้โห
โอ้อยากขุดเล่าแบบย้อนกลับไปนิดนึงคือสมัยที่ไปแข่งประกวดร้องเพลง
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะอือฮึ
อ่า
ตอนนั้นคือก็แข่งเพลงบลูส์ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ทำไมถึงรู้ตัวว่าชอบเพลงบลูส์
ก็คือเหมือนที่บอกแหละก็คือบลูส์คือเมื่อก่อนเราเล่นดนตรีเราก็เล่นทั่วไปแหละ
หรือว่าแจ๊สอะไรเงี้ย อืม
เราก็เล่นเพลงป๊อปอะไรทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าคือพอเราก็จะมองว่า เวลาเราเล่นน่ะเราพูดไงก็คือมันได้เงินเยอะกว่า
อื
ถ้าเกิดว่าเราเล่นดนตรีกลางคืนน่ะนะเพราะว่าบลูส์มัน
ม
อืม
ก็คือมันจะไป อีก step หนึ่งก็คือต่างชาติ
อ่า อืม
บาร์แจ๊สบาร์อะไรพวกเนี้ยมันก็จะแฟนซีอาหาร่เวลาเขาขายเบียร์ขวดก็แพงกว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วมันก็ทุกอย่างค่ารายได้มันก็มากกว่า
ใช อืม
แล้วก็มันได้ present ตัวเรา
อ่าก็คือ
อืม
มากกว่า
ชอบ
มันเพราะเพลงมันจะเหมือนที่บอกฮะเพลงบลูมันจะขึ้นอยู่กับใคร มันจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพลงอะไรมันจะขึ้นอยู่ว่าใครเป็นหลักก็คือนั่นก็เลยมองเฮ้ยมันเป็นทางเลือกที่ดีที่เราจะ
อืม อืม
เล่นแล้วเราสร้างตัวเราด้วยนอกจากแค่รับเงินไปเฉยๆหรือว่า
อืม
อ
ทำงานเฉยๆอะไรเงี้ยื
ม
นั่นอันนี้นี่คือประเด็นหลักเลยครับ
แต่หนูชอบ
แล้วอ๋อ
แต่ชอบอันหนึ่งมากที่แบบว่าเขียนส่งมาก็คือเหมือนตอนเรียนแบบเราไม่ค่อยชอบเรียน จุดมุ่งหมายของการเรียนเพื่อที่จะหาเงินในอนาคต
อ่า
แต่ว่า
แต่ถ้าเราหาเงิน
ใช่ใช่ถูก
แต่ว่าถ้าเรา
ได้แล้ว
ใช่ถูกใช่
หาเงินได้เลยโดยการที่ทำความชอบไปด้วยก็คืออย่างเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ดนตรีถูกไหมคะ
ใช่ใช่ถูก
อ่า อันนี้แบบชอบมากรู้สึก
อืม
โอ้
แล้วถ้าเราหาเงินตอนนี้ล่ะก็เลยเล่นดนตรีซะ
ใช่
เอามาเลย
เลย
จริงๆมันชอบเป็นข้ออ้างงั้นแหละ <laughs> ไม่อยากเรียนไม่มีอะไรมากหรอก
<laughs> อ่า
ไม่เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้น้องน้องๆคนไหนที่แบบมุ่งหมาย
คือจริงๆมันมีเวคือมันมีแต่เดี๋ยวนี้มันเยอะแยะละเดี๋ยวนี้พ่อแม่อะไรเข้าใจหมดละ
อืม อื
ที่ผมสอนมา
อืม
ม
พ่อแม่แต่ละคนบางทีแบบว่าจะขึ้นม.6 ไปจะม.ปลายเนี่ยหยุด หมายถึงว่ายังไม่ต้องรีบก็คือหมายถึงว่า
หาตัวเองก่อนอ่า
ลองก่อนลองหาตัวเองก่อนสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีมากไม่ต้องไป
อืม
อืม
รีบแบบโอ้โหต้องต่อต้องอะไรต่อเนื่องอะไรถ้าสมัยนี้มันธรรมดาละไอการที่ผมอะไรเงี้ยฮะใช่
อ่า
อืมพอกลุ่มกิ่มไหมอยากให้พี่เบนช่วยฝากช่องทางการ
จริง
อือ
ฟังเพลงแล้วก็ช่องทางติดตาม
ครับ ก็ช่องติดตามครับ PAPABENZ นะ PAPABENC หรือ Z เนี่ย ทุกที่ฮะทุกที่ที่คุณมีอินเทอร์เน็ตคุณกดปุ๊บเจอทันทีจะเจอหน้าผมจนคุณเบื่อ
อื ม นะ
รวมถึงช่องทางการฟังเพลงด้วยก็คือ search อันนี้เหมือนกัน
ใช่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 มีทุกที่เลยฮะมีทุกที่บนโลกครับ
ไม่ใช่แค่ฟังเพลงแต่ว่ามีคอนเทนต์
อืม
ใช่มีทุกอย่างเลยใช่มีทุกอย่าง
มาหลายเข้าไปดูแล้วแบบโอ้
Walk
มีไลฟ์สด
เยอะมาก
Podcast
ทุกผมก็จะไลฟ์สดกับเพื่อนๆที่ให้ความรู้เกี่ยวกับกีตาร์อะไรเงี้ยอย่างมีเขาเรียกว่านินทาภาษาช่าง
อ๋อ อ่า
ก็คือจะเป็นเอาว่าช่างกีตาร์มาคุยกันคนก็จะถามแบบว่า เฮ้ยผมมีกีตาร์งี้แล้วมันมีปัญหา fret มันติดยุ่งเงี้ยผมจะคือจะให้ความรู้ก็เป็นช่าง3คนคนนี้ก็คนหนึงก็จะเด่นทางเรื่องเพื่อนผมคนหนึงก็จะเด่นทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ปิกอัพ
อื ม
อีกคนนึงก็จะเก่งทางเรื่องพวกสีงานไม้ผมก็เป็นคนเล่นก็คือมันก็จะรวมกันอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาเจอปัญหาแบบนี้ผมเป็นคนเล่นผมเคยเจอว่ะเฮ้ยเอ็งว่าไงวะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้มันเป็น
อืม อ๋อ
อืม
คือจริงๆผมอยากทำเพราะมันได้มันคือเรียกว่ามันให้มันคนมันให้ความรู้คนอ่ะแล้วเราก็จะเชียร์ให้คนเนี่ยทำของให้พัง
เหมือนกูรู
<laughs> เพราะว่า
เราจะได้มาซ่อม
จะได้มาซ่อมกันเหรอ
ไม่ใช่เนี่ย
ไม่ถ้าซ่อมเองมันยากก็จะได้มาหาเรา
คือให้มี คือหมายถึงว่าให้มีประสบอย่ากลัว
อ่
อ่า
บางทีมันแค่ขันน็อตสองที่เองอะ
า อ่า
อะไรเงี้ย แต่จริงๆก็คืออยากให้ทำพังเราจะได้มาซ่อมที่เรานั่นแหละ
โอ้ยนั้นฝากร้านด้วยได้ไหมคะเผื่อ
<laughs>
ป้าเบนซ์เราเป็นกีตาร์ช็อปครับ
ใครแบบ อยากมา ปะ
อ่า
search ใน Google Map ได้ครับแล้วก็ดูแถวคูบอลนะ
เป็นกีตาร์ ช็อป น
อ่า
คูบอล
ะ
อย่าเพิ่งซ่อมก็คือดู YouTube ก่อนแล้วก็ทดลองเองครับ
ทำให้พังก่อน
ทำให้พังมากกว่า
เอาไม่พัง
พวก
เดิมแล้วก็
ก็
เราจะเชียร์ว่าเฮ้ยลุยเลยโอ้ยอย่าไปกลัว
ค่อยมาซ่อม
ถ้าพังแล้วก็มาส่งให้เรา
เอ
ก็ไม่ยากนี่ก็แค่
แค่นี้
อ
ส่งมาให้ซ่อม
นั่นแหละ
ลองดูก่อน พอหอมปากหอมคอวันนี้เรามีเกมมาให้พี่เบนเล่น
จริง
ได้ครับ
มา
เป็นเกมที่มีชื่อว่าเรื่องไหนจริ
เรื่องไหนจริ
ง
ง
จริง
อ๋อเราจะมีเรื่องมาถามพี่เบนว่าอันไหนอะเป็นเรื่องจริงหรือว่าไม่จริงอ่ะแล้วก็ให้วิเคราะห์ว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้น
เรื่องจริงกับไม่จริง โอเคได้
ใช่ มีเรื่องมาให้
ค่ะเรื่องที่หนึ่งนะคะจริงหรือไม่หมึกมีหัวใจสองดวงค่ะ
เป็นคนหลายใจนะ
คนเราเหรอ
หมึก
หมึกหมึก
อ๋อปลาหมึกเหรอเดี๋ยวก่อนนะ
หมึก
มีหัวใจหมึกมีหัวใจ
สองดวง
แต่ตอนกินเราผ่ามามันเครื่องในมันเป็นสีดำหมดเลยอะ
มันไม่มีเครื่องในกินแบบที่ไม่เจอเคีรื่องในแล้ว
อ่ะม อ๋อคิดว่า
อืม
กินตอนเป็นวงๆแล้ว
ใช่
อืม
จริงไหมคะที่มีหมึกมีหัวใจสองดวง
คือในตอนเนี้ยมันคิดว่าน่าจะจริงเพราะว่ามันปลาหมึกเนี่ยมันเหมือนมันมีผิวหนังอะไรบางอย่างอะแต่หัวใจมันไม่น่าจะเหมือนหัวใจคนนะ
อืม อืม
เออมันจะแทรกอยู่ตามหนวด
มันมีแปดอันเลยนะ
<laughs>
<laughs> พูดง่ายๆคือมั่วฮะง่ายๆไม่มีอะไรมากหลักการเนี่ย
อย่างงี้ อ่า
ปกติเขามานี่เขาก็ตอบไม่ถูกกันหรอกค่ะแบบ
ไอคิดว่า
มีถูกทุกข้อไหมถ้าถูกทุกข้อผมจะกาวนะ
ว่า <laughs>
พี่เบนตอบว่า
อ่ะมีอ่ะจริงแล้วกันครับอ่ะจริง
อ่าจริงหัวใจสองดวงเอาพิธีกรว่าไม่จริงอ่ะฉีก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 
มีสองดวง อ่า งั้นแปลว่าจริง
อ่ะ
อ่า
เดาเดาไปก่อนไม่รู้อ่ะ
คำตอบคือไม่จริงนะคะเพราะ
อ้าว
อ่ะ
ว่าหมึกมีหัวใจสามดวงค่ะ
โอ
เอาเยอะกว่า
ก็คือ
้
เดิมอีก
สองดวงแรกจะเอาไว้สูบฉีดเลือดเข้าไปยังเหงือกค่ะส่วนอีกหนึ่งดวงจะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายค่ะ
อืม
อ่
อ๋อ
นอกจากจะมีหัวใจ
อืม
า
สามดวงแล้วก็มีสมองเก้าก้อน
โอ้โห
โห
เลือดสีน้ำเงินนะ
เออ
ฉลาดกว่ามนุษย์หรือเปล่าหรือไม่ถ้าปลาหมึกตัวเท่าเราอาจจะฉลาดกว่าเรา
คือหัวใจอันเดียวเขาทำงานอย่างเดียวไง
จริง
อ่
อ่
ของเรา
า
า
มันไม่ใช่ของเราแบ่งหัวใจได้เยอะ
เออ
เฮ้ยหลายใจหรือเปล่าคะพี่เบนหลายใจหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ได้ไม่พูดอย่างนี้
แล้วแต่สถานการณ์
แล้วแต่สถานการณ์
ได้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 
แล้วตอนนี้ไม่ได้เมียมาด้วย
ตอนนี้
ได้ได้
ค่ะ
เข้าต่อไป
เรื่องสองนะคะ
อ่า
จริงหรือไม่ที่ตอนเช้าคนเราจะสูงขึ้นกว่าปกติ
สูงขึ้นเฮ้ยตอนเช้าคนจะสูงขึ้น
เฮ้ย คิดว่ายังไงคะ
อืม
คนเรามันจะความสูงเพิ่มตอนเช้า
ไม่น่าไม่จริงอะ
ไม่จริง
เพราะว่าเรานอนเฉยๆเนี่ยมันน่าจะหด
อ๋อ
คน
นอนกอดหมอนเนี่ยมันหดลงไงแล้วกระดูกเราเราก็จะยกเข้าไปเพราะไม่มีใครนอนแบบตรงนี้หรอกใช่ไหม
อ๋อ อ่
อ่าไม่น่าจริงอันนี้คืออันนี้เรียน
อ๋อ
า
มา
อุ้ย เรียนอะไรมาคะ
อันนี้มั่นใจเพราะเรียนมาอ่า
ตอบฉีกเหมือนกันตอบฉีกตอบฉีกตอบว่าจริงเพราะว่าเคยอ่านมาเหมือนกัน
อ๋อ
อ้าวเวรครับ
หนูก็ตอบว่าจริงเพราะว่าหนูเคยเห็นว่าแบบไอ้
อะไร
gravity ใช่ไหม
อ่
อ่า
แรงโน้มถ่วงเวลาที่เรายืนอะมันจะกดให้เราแบบตัวเล็กลงวะแต่ว่าพอเรานอนอะเราแบบกดอีก
า เหมือน
อ๋อ
ด้านหนึ่งไงมันน่าจะแบบ
เหมือนไอ้นี่น้ำในกระดูกอะตอนเช้ามันจะฟูกว่าเราเลยสูงอันนี้ที่
เออ
งั้นเปลี่ยนแล้วกันว่าจริงครับ
รู้มา
โอเคจริง
อ่ะเปลี่ยนไปว่าจริงโอเคเปลี่ยนไปว่าจริง
<laughs> หนูก็มั่วนะหนูมั่ว
ดูมีหลักการไงเชื่อเลยกัน
ดูมีหลักการ
พูดไปก่อนพูดไปงั้น
อ่า
นะคะก็คำตอบคือจริงนะคะเขาบอก
อ่า
เออ
หมอนรองกระดูกสันหลังเมื่อเรานอนหมอนรองจะคลายตัวขยายขึ้นค่ะ
อ่
อ
ทำให้เรา
า
ืม
ดูสูงขึ้นแต่พอเราลุกขึ้นอ่ะร่างกายก็จะทำถูกกดทับลงแล้วก็ยุบลงค่ะจะสูง
ถูก
อืม
ขึ้นประมาณ1-2 เซน
เอ
โอ้ยงั้นต้องรีบวัดส่วนสูง
อ
อ๋อ
ตอนที่ตื่น
จริงไม่จริงเคย
งั้นนอนนอนอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้สูงขึ้น
<laughs> แล้วก็อยู่อย่างนี้เลย
ไม่ตื่นมาวัดส่วนสูงแล้ว
ไม่ต้องทำ ไม่ทำอะไรแล้วนอนอย่างเดียวเลยนอนทั้งวัน
ไม่ มาค่ะข้อสุดท้าย
อ่า
ค่ะจริงหรือไม่ถ้า เผลอกลืนหมากฝรั่งลงไปจะใช้เวลาย่อยนานถึง7 ปี
เฮ้ยอันเนี้ยเคยได้ยินอยู่นะ
อืม อืม7 ปีเลยเหรอ
7 ปีเลย
คือหนูใบ้ให้นะพี่อย่าโดนมัน
อืม
tricky อ่ะ
อืม
อืมมันแค่
ไม่พี่ตอบได้เลย
tricky แหละ เออ
<laughs> เพราะว่า
คิดยังไงตอบอย่างนั้นเลยอ่ะ
ไม่มีรางวัลมีแต่เสียงชม
คือถ้าตอบผิดหรือว่าตอบอะไรที่แบบไม่สมเหตุผลก็แค่โดนตัดไปเป็นมีมแค่นี้แหละค่ะ
อ่า อืมก็ อ่ะจริงแล้วกัน
อ่า
แต่ว่ามันน่าจะอาจจะไม่ได้อยู่เป็นก้อนขนาดนั้นน่ะแต่มันน่าจะมีหลงเหลืออยู่บ้างอ่ะ
อ๋ออาจจะมีความ
อ๋
อ่า
สลายแบบไป
อ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้ว
อันนี้ไม่ได้เรียนมามั่ว
คิดว่าน่าจะย่อยได้นะ
พี่ก็
เออไม่ย่อยก็ออกมาแล้วแหละไม่อยู่ในท้องหรอก7
ว่าไม่จริง
ปี
คำตอบก็คือมันออกมาแล้วมันไม่ย่อย
ก็เฉลยนะคะก็คือไม่จริงค่ะเพราะว่าจริงๆร่างกายไม่มีเอนไซม์ที่จะย่อยได้ค่ะคือพอเราเผลอกลืนเข้าไปแล้วมันก็จะขับออกมา
อ๋
อืมอืม
ภายใน 1-3 วัน
อืม
อแต่คือจริงๆก็คือถ้ามันติดอยู่ในนั้นก็คือย่อยไม่ได้
อืม
ใช่แล้วมันก็ไม่ย่อย
ย่อยไม่ได้
โอ้
ไม่ใช่
ย
อันนี้ถูกเลย
ไม่แล้วถ้าเราไม่อึเลยเจ็ดปีอ่ะมันก็
7 ปี
อันนี้พี่ต้องไปหาหมอ
ไม่ออกเลย
พี่ต้องมีการแบบว่าเอ๊ะ
อ่า
ร่างกายเป็นอะไร
อ่า
แล้ว อันนี้คือความผิดปกติ
ใช่นั่นคำตอบพี่จะถูกต้องเพราะมันอยู่ในท้องเรา7 ปี
เออ มันก็ มันเป็นไปได้ไง
อ๋อใช่
อ่
อาจจะเป็นไปได้ก็
ก็ใช่แต่
ามัน
ได้นะใคร
ว่า
อาจจะ
ที่ไม่อึ7 ปีก็มีนะ
อาจจะต้องไปหาหมอ
แปลกๆอันนี้แปลกๆ
อืม
ต้องไปหาหมอ
โอเค
เอ
จบแล้วสอง
เออ
อ
อืม เรามีสาระนะ
นี
ใช่เป็นรายการที่มีสาระเหมาะสำหรับ
่
อืม
ทุกเพศทุกวัยฟังได้ทุกคน
นะ อืม
จริงค่ะอ่ะ ฝากช่องทางอีกสักรอบนึงดีกว่าว่าแบบ
อืม
search ชื่อเพลงหรืออะไรได้สิช่องทางไหน
นะ PAPABENZ ครับคนฝันใหญ่ก็ขึ้นครับคนฝันใหญ่ก็ขึ้นครับ PAPABENZ ก็ขึ้นครับถ้าไม่ขึ้นก็ให้ไปดูอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่แรงฮะแรงไม่พอ
เอออัลบั้มนี้ชื่ออัลบั้มว่าอะไรนะคะ
หรืออาจจะไม่มีเน็ต
อัลบั้ม ชื่อจุดเปลี่ยนครับแต่ยังมีเพลงเดียวยังไม่ครบอัลบั้มฮะ
อื
เดี๋ยวยังมีอีกยาวไกลครับหนทาง
ม
อืมซึ่ง
ที่ลูกเล่นที่ออกมา
เออ
ค่อยๆแบบว่าเพิ่มความแรงขึ้นไปซึ่งเดือนหน้า
ถูก
แน่นอนค่อยฟื้นไปเรื่อย
ก็จะปล่อยเพิ่ม
อืม
ๆแล้วมีเพลงที่ผมเขียนเนี่ยจะเกรียนมากเลยเดี๋ยวลองฟังดู
อุ้ยหนูรอ
เอ้ย
วัยรุ่นจะชอบ
ติดตามหนูรอติดตาม
ได้ไว้แวะมาที่
ที่บานาน่า BMAXZ อีก
BMAXZ อีกรอบอ่า
ได้ครับ
แล้ววันนี้นะคะเรามีผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนรายการเราค่ะขอขอบคุณร้านอาหารแซ่บอินดี้อร่อยทุกที่ทุกสาขาค่ะ
อร่อยทุกที่ทุกสาขา และที่สำคัญเลยต้องขอบคุณพี่เบนซ์มากๆนะคะที่มา
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณค่
รายการเรานะคะ
ขอบคุณที่
ะ
ชาว BMAXZ ทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BMAXZ ไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะสัมภาษณ์ศิลปินท่านไหนกดติดตามไว้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อันยอง